เออ อู้กา มึงอยากแกเข้าไปอีกเหรอ กูว่าชี้ดำมึงแล้วเนี่ย หายเพื่อนๆสวัสดีครับอยู่กับผมพีนะครับ สวัสดีดีครับ หลังจากบ้านผมกับบ้านไออุ่นตะวันนะครับได้ไฟไหม้ไปก็คือไอ้สามคนที่เล่นวันบล็อกด้วยกันนะครับ ไฟไหม้นะครับ อันนั้นบ้านตะวัน อันนี้บ้านไออุ่น อันนั้นเอามานะ อันนั้นบ้านตะวัน อันนี้บ้านไออุ่น อันนั้นบ้านผมนะ อันนั้นบ้านผมเอง มีกำแพง เราจะทำได้นี่มึงเพราะผมโปงไงล่ะ มึงอยากเข้ามาอีกเหรอ อันนี้บ้านผมนะ ผมกะจะทำบ้านใหม่แล้วนะ ไม่อยากผมไม่ทำแล้วบ้านนั้นอะแพนด้ากูหาย นี่ไงแพนด้ากู อันนี้ผมจะทำพื้นก่อนนะ ผมจะทำเป็นพื้นหินนะ ก็จะทำเป็นบ้านหินนะ เพื่อไม่ให้ บ้านเราโดนไฟไหม้ง่าย แต่ว่าใครทำกูเนี่ยแหละ กูเผาทั้งบ้านตัวเอง เผาทั้งบ้านเพื่อน <laughs> กูเผาหมดบ้าน แต่ว่าผมเอาหินมาจากไหน กูเผาตรงนั้นน่ะเนี่ย อุ้ยทำแบบเล่นโหมดคนเดียวก่อนนะ เฮ้ยพวกนั้นมันเข้ามาแล้วมันรู้ว่ากูทางบ้าน เราต้องแอบมันครับ เราต้องแอบมันสร้าง นั่น ไอ้ตะวันนั้น ผมจำไม่ได้นะใครจับตะวันหรือไอ้อุ่นเนี่ยแหละ แต่น่าจะสองคนนั้นน่าจะช่วยกันจับนะ ส่วนผมนะก็มาสร้างบ้านให้เขาใหม่ครับ ไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็นบ้านของใครนะ ดูกันไปก่อนนะ อันนี้ที่ปั๊มหินอัตโนมัติ แต่ตอนนี้ ผมยังไม่ปั๊มหินเลยดีกว่า เนี่ยหินมันโดนลาวาเนี่ย เออ ลงดิ เวลก็ไม่ค่อยจะมี
ไม่ใช่น้ำเลยเหรอ
ผมยังมีคำถามด้วยนะครับว่า ผมจะบอกคำถามด้วยนะครับ ถ้าเช่นคุณเล่นมินิโวในมินิโวแบบนี้นะครับ แล้วคุณโดนมาแล้วบ้านคุณไฟไหม้คุณจะทำไงครับ โอเค ผมบอกเลยนะครับ ดับไฟแล้วไม่ทันนะครับ เพราะผมใช้ถังน้ำ ไอเวเด้ย
ไฟไหม้แล้วทำไงวิ่งหนี
จุบจับ จุบ
เอ๊ะ ไฟไหม้แล้ววิ่งหนี
นานทีกูจะได้เปิดปมนะเนี่ย นี่ครับ แต่ผมมีเครื่องปั๊มหินเร็วกว่านั้นอีกครับ นี่กูจะไม่เผยแพร่คลิปนี้เด็ดขาด หนึ่งนะ เอาโยโยยูรีจมารุเกมอะไรกับแบล็กเก๊ก ลองกองกองสมแนงเกงกองผมไม่รู้นะพวกนั้นเขายัง ไอ้เหี้ยแม่งเข้ามาก่อนเลย ไอ้ตะวัน น้องหนูพ่อพานะตะวันนะครับ ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ดีนะครับ เราได้ทำการบอกอายุชื่อแล้วก็อายุเดียวกัน <laughs> ช่องกูบินแน่วะเนี่ย เราให้ตะวันมันไปเล่นแบบอื่นนะให้มันไปเล่นแบบ SCP ของมันนะไม่ชอบเล่นแบบ SCP ครับ โอเคผมจะทำเป็นพื้นนะครับ อย่างนี้นะผมไม่เคยสร้างบ้านหินเลยผมเคยสร้างบ้านแต่สร้างบ้านมานะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่กูสร้างบ้านหินเนี่ย ต่อไปมันเป็นโครงครับ อาหารก็ไม่มีจะกินละ แล้วไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์จะให้พวกเขาครับแต่งเองนะครับ โอเค ตอนนี้ติดมินิโวมากเลยอะ แต่ก่อนนะเล่นแต่มินมาครับ แบบนี้ก็ไม่ได้ เล่นนานแล้วนะคลิปนานแล้วหลังจากที่ผมได้ทำการ <laughs> เปลี่ยนไอดีใหม่ ก็ไม่ได้เจอเพื่อนใหม่เลยไม่ได้เจอเพื่อนเก่าเลย เพื่อนนี่มันเปิดไมค์คุยกับผมแล้วมันชอบเล่นแบบนี้ไม่เคยไม่เลยแม่งไม่มาเล่นกับกูเลย ใครที่ไออุ่นแม่งเห็นคลิปนี้ใช่ไหม บอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ชวนเราดูเยอะ <laughs> รับรองเลยนะครับว่า บ้านนี้นะจะเป็นบ้านที่แย่ที่สุดในโลกครับที่ผมสร้าง ก็เล่นครับ อันนี้แบบบ้านแย่มาก โอเค <laughs> ปั๊มหินต่อครับไม่รอ จะรอไปละ แบบปั๊มหินแล้วก็จะขุดหมดไหมวันเนี้ย ชุบ เนี่ยแล้วขุดไม่หมดรอห้ามขุดครับคือแบบไปจะขุด บ้านผมมันเป็นกำแพงนะคุณมันจะมีกำแพง ป้องกันพวกซอมบี้นะแต่มันก็ไม่ได้ป้องกันอะไรขนาดนั้น ถ้าไข่ตุ้มตามมันมาระเบิดนะมันก็น่าจะไม่ไหวอยู่แล้วอะ เพราะบ้านผมมันไกลมากไกล ที่จริงผมก็มีเพชรนะ บอกเลยนะว่าฉันคิดถึงพวกนายแต่จะไปวันทิ้งพวกนาย กูจะหิวตายแล้วเนี่ย ไออีเตอร์บ้าบอมันทำให้ผม หิวนั่นเองนะครับ ไม่ใช่อีเตอร์มันคืออีเตอร์ดาวทองแดงนะครับ สามารถขุดหินได้100 ฝ่าชั้นนี้นะไม่ว่าจะเป็นเพชรหมูหมากาไก่ปลากระเบน แล้วยังจะจับเต่ากบนะครับแล้วแมวน้ำมาให้อยู่ในบ้านนี้นะครับ ถ้าเครื่องคุณไม่พอนะผมก็จะแนะนำว่าแอปสการิตี้นะครับเป็นแอปที่ขายของนะครับกูเนี่ยขายของนะครับ แบบมีหินเป็นเรือเฟือ ชีวิตกูมีแต่หินเรือเฟือ แม้ตะวันไอตะวันอ่ะไอนี่ก็มาครับไออุ่น คือแบบ บึดเกียเอ้ย <laughs> แบบความชั่วร้ายมันครอบงำนะทุกคนผมจะสร้างเป็นประตูแบบบ้านหินมันจะเข้ากันไหมรู้สึก ผมเห็นไอ้สามคนนี้นะมันคือแบบ เป็นบ้านแบบมันไม่ใช่บ้านหินนะ อันนี้กูทำให้พวกมึงนะ นี่คือแบบ ทำให้พวกมันนะให้มันอยู่กันนะครับแล้วก็ให้คนป่าด้วยนะ ให้คนป่าที่ผมเพิ่งจับ ให้ <laughs> คนป่าที่ไอ้สองคนนั้นที่มันเพิ่งจับมาด้วยนะ มันแหลกอ่ะแม่งโคตรแหลกเลยอ่ะ อีนะกูปิดห้องไว้เนี่ยถ้าแม่งไม่ปิดห้องไว้นะแม่งรู้แน่เลยว่ากูสร้างบ้าน อันนี้มีคำหยาบคายนะท่านผู้ชมเด็กต่ำกว่า1 ขวบควรได้รับคำแนะนำนะครับ จากผู้ใหญ่ที่ไม่ได้รับยาเสพติดนะครับ ไม่ได้ดื่มกัญชาและยาเสพติดนะ แบบวันนี้สิครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยครับวันนี้ผมมาสุภาพ ชิบ จิบตัดคลิปปั๊บ โอ้วันนี้แบบกูยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะ ชึบ นอนไปครับชึบ เย็ดตกมาไม่ตาย มันแบบนี้มันบั๊กบ่อยมากเลยนะเวลาเรานอนมันจะยืน อันนี้ผมทำสร้างเองนะผมไม่ใช้เครื่อง ภูมิประเทศนะ ถ้าภูมิประเทศมันสร้างก็ไม่สวยสิครับ เรื่องกูสร้างบ้านเป็นสวยอยู่แล้ว มีคนว่าเกลือเรื่อง ช่องผมจะบินไหมอ่ะ วันนี้มาสิแบบ
ย่าเข้าไปอยู่ในพัดลมได้ไง ผมคิดแค่
จึบจึบจึบเดิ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 บ เดิบเดิบ เดิบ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 ตัดตัด เอาคลิปมั่งใครมันอะไร ไออุ่นนะ ไอ้นี่ไออุ่นนั่นเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา SCP เห็นไหมอย่างนี้ถ้าผมคิดอะถ้าท่านผู้ชมเชื่อผมท่านผู้ชมก็จะรู้แล้วว่าพวกแม่งชอบเล่น SCP กัน กูเกือบ อยากเล่นเอาชีวิตรอดนึกเลย <laughs> แต่แบบนี้ผมชอบสุดแล้วนะ มันจับคนป่าได้ง่ายด้วย ถ้ามันไม่จับคนป่าพี่น้อง คือแบบเราจะจับคนป่าได้กี่ครั้งก็ได้แล้วครับ โอเคบ้านได้ทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ของจากลาคลิปไปเท่านี้ดีกว่านะ โอเคครับท่านผู้ชมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะ เจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็บ๊ายบายครับ